ต่อไปของบุญกิริยาวัตถุ10ข้อที่4อปัจจายนมัย บุญสำเร็จด้วยการประพฤติ อ่อนน้อมถ่อมตนแก่ผู้ใหญ่ การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องรู้ซะก่อนว่าผู้ใหญ่เนี่ย มีใคร ผู้ใหญ่ในทางพระศาสนานี้ มีอยู่3คือหนึ่งผู้ใหญ่โดยชาติวุฒิ ใหญ่โดยชาติกำเนิด ชาติกำเนิดคือพระมหากษัตริย์และองค์รัชทายาท เขาเรียกว่าเขามีวิบากกรรมเขาเกิดมาชาติกำเนิดดี นะครับต้องเคารพแม้กระทั่ง เกิดในวันเดียว นี่เกิดในวันเดียว นี่คือชาติวุฒิ แล้วก็สอง วัยวุฒิ คนที่มีอายุมากกว่า นะครับ จะต้องเคารพคนที่มี วัยวุฒิคือมีอายุมากกว่า ก็คือตั้งแต่พี่ป้าน้าอาวงศาคณาญาติ แล้วก็คนที่มีวัยวุฒิเพราะฉะนั้นคนประเทศเรา จึงเรียกคนอื่นคนรุ่นพี่ก็พี่ใช่ไหมพี่หมดเลย คนรุ่นน้าก็น้าน้าทั้งหมดเลยประเทศไทยเนี่ย คนรุ่นป้าก็ป้าทั้งหมดเลย ป้าหมด นี่ก็เขาเรียกกันอย่างนี้หมดเลย นี่คือเขาคนไทยนี่ดีมาก คนไทยไม่มีมิสเตอร์นั่นนะครับมิสเตอร์นั่นมิสเตอร์นี่ ไม่มีถ้ามีแต่มิสเตอร์หรือคนไทยต่อไปก็จะอาจเรียกว่าคุณตลอดกาลเลย เรียกอายุรุ่นแม่ก็คุณ รุ่นปู่ก็คุณ <laughs> อย่างนี้มันคงจะพิลึกพิลั่นน่าดูเลย ถ้าเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาไม่เอา พิลึกน่าดูเพราะฉะนั้นเรื่องเรียกนี่คือวัยวุฒิ คือ เขามีอายุมากกว่า เขาก็เรียกนี่คือเรียกนี่ด้วยเมตตาธรรมจิตออกมาด้วยอะไรฮะ ที่เรียกเขาป้าพี่ป้าน้าอาเมตตาครับภาษานั้น จิตออกคือเมตตา คือความเคารพนบนอบ คือนี่เขาเรียกว่าเมตตาธรรม ที่ผลักดันให้เราพูดคำนั้นออกมา อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณวุฒิ คุณวุฒิก็คือ บุคคลผู้มีคุณธรรม คือมีศีลที่คุณสมาธิคุณปัญญาคุณ ก็คือบุคคลผู้อยู่ใน วงการพระพุทธศาสนาครับเป็นสามเณร เป็นสามเณรเป็นภิกษุ เป็นอุบาสกอุบาสิกา เนี่ยก็คือ นี่คือเคารพโดยด้วยคุณธรรม คือใครมีคุณธรรม ก็เคารพคนนั้น ก็เพราะฉะนั้นคุณธรรมเนี่ยจึงไม่ใช่ว่าอยู่กับสามเณรอย่างเดียว อาจจะอยู่กับอุบาสกอุบาสิกา ในพุทธศาสนามีเยอะไปครับที่คนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่มีคุณธรรม แล้วก็ภิกษุมีคุณธรรมสามเณรมีคุณธรรมเขาก็เรียกว่าเคารพบุคคลผู้มีคุณธรรม ไม่ใช่เคารพคนที่นุ่งผ้า เหลืองห่มเหลืองนะครับเคารพบุคคลผู้มีคุณธรรมเขาเรียกว่าคุณวุฒิ คุณวุฒิ เพราะฉะนั้น เมื่อ เคารพตรงนี้เขาก็เรียกว่าการอ่อนน้อมถ่อมตน การอ่อนน้อมถ่อมตน การอ่อนน้อมถ่อมตนจะมีประโยชน์ก็คือทำให้เป็นคนมีอายุยืน เพราะฉะนั้นใครก็ตามไหว้ยกมือไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ล่วงเกินผู้เฒ่าผู้แก่ ในตระกูลเนี่ยคนนั้นจะอายุยืน นะครับอายุยืน ทำให้อายุวัฒโกเลยนะ มีสิริมีอายุยืนมีลาภยศสุขสรรเสริญ ก็ด้วย เหตุแห่งอานิสงส์แห่งการเคารพนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล เป็นความอ่อนน้อม แล้วก็เป็นมารยาทของสังคมแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นหลักของธรรมชาติ หลักของธรรมชาติก็ ที่เคยอุปมาให้ฟังว่า รวงข้าว ถ้ามันมีเมล็ดเต็ม รวงข้าวนั้นก็อ่อนน้อม อ่อนน้อมก็จะมีประโยชน์แก่ชาวนา ฉันใดไม่ถูกกำจัดทิ้ง คนใดก็ตามไม่มีความอ่อนน้อมก็จะถูกสังคมกำจัดทิ้ง นี่จึงเรียกว่าการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เป็นบุญครับ เป็นบุญ เพราะว่า คนเราเนี่ย คงไม่มุ่งหวังที่จะอยากได้คำด่าของคนอื่นนะครับ คนทุกคนจะมุ่งหวัง การให้ศีลให้พร จากคนอื่นจากคนดีทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครอยากด่าให้ใครด่าครับเพราะด่ามันโกรธ มันทำลายความสงบ เพราะฉะนั้นสังคมใดที่มีแต่การด่าว่า ไม่สนใจผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่สนใจโดยชาติวุฒิ คุณวุฒิและวัยวุฒิ สังคมนั้นเป็นสังคมแห่งสัตว์ เป็นสังคมแห่งปศุสัตว์ นะครับไม่รู้ดีรู้ชั่ว เขาเรียกว่าไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็มีแต่อะไรล่ะ โทสะสิ เมตตาไม่มีก็ต้องโทสะใช่ไหม โทสะมันดีที่ไหนล่ะโทสะมันเกิดมาเพื่อทำร้าย สิ่งของวัตถุสิ่งของต่างๆทำร้ายตัวเอง คนโทสะเกิดมันจะ act มันจะอีโก้เยอะ act hard นะ ตีหัวหมา ด่าแม่คนอื่นนะ เป็นอันธพาลตีนู่นตีนี่ทำลายนู่นทำลายนี่ทำลายนั่น ถ้าเป็นชาวนา ต้นหญ้าประเภทนี้นะ ชาวนาถอนทิ้งครับเพราะมันดูดแต่พืช มันดูดไปแย่งปุ๋ย แย่งปุ๋ยต้นข้าว เพราะฉะนั้นถ้าคนในสังคมมีคนประเภทนี้ มีคนแข็งกระด้าง คนแข็งกระด้างเป็นคนที่ไร้รสชาติต้องถอนทิ้งครับ ต้องถอนทิ้ง ต้องจับพวกเขาไปปลูกไว้ ในที่ที่ของเขา นะครับ มันเหมือนโลกโลกหนึ่งที่เข็นคนเหลือเดนเอาไปไว้ ให้ไปอยู่ในโลกโลกนั้น เพราะว่ามันอยู่แล้วมันจะไปดูดซึมเอาปุ๋ยของคนดีไป การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เวลา พระเจ้าพระสงฆ์ก็ให้ศีลนะ ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนตีเนี่ย นี่แหละคือ เขาบอกว่า ถ้าบุคคลใดประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ จะทำให้เป็นคนมีอายุมั่นฝันยืน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เพราะฉะนั้น จงยินดีครับมือ อ่อนน้อม ยกมือไหว้ ปากปาใสยิ้ม นะครับไปที่ไหนเขาเรียกคนมีเสน่ห์ เป็นที่อยากจะคนอยากจะเจอคนอยากจะพบเห็น บางคนเนี่ยครับถ้าไม่เคยทำมือจะแข็งกระด้าง คนบางคนยกมือไม่ขึ้นครับ ยกมือไม่ขึ้น จะยกขึ้นถ้าเป็นคน นักการเลือกตั้งก็จะยกขึ้นตอนหาเสียง แต่ถ้าอยู่ในธรรมดานี่ไม่ยกไม่ขึ้นยกมือมันแข็ง มือแข็งเพราะฉะนั้นคน ขอให้แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อ คนที่มีวัยวุฒิ คือมีอายุมากกว่าเรา ชาติวุฒิก็คือคนที่มีชาติกำเนิดดีกว่าเรา ชาติกำเนิดนี้ทางพระพุทธศาสนาทรง ยกว่าเป็นพระมหากษัตริย์ นะครับพระมหากษัตริย์นี่เขาเรียกว่าเกิดมาด้วยชาติวุฒิ เกิดมาในตระกูลเป็นพระมหากษัตริย์สืบทอดกันมาไม่ใช่ยุคปราบดาพิเศษนะ ไม่ใช่ปราบดาพิเศษคือไม่ใช่เป็นไปยึดอำนาจเข้ามา แต่นี้เกิดจากการสืบสันตติวงศ์ เป็นทอดๆมา เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นคนมีชาติวุฒิ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าของเรานี่คือ เข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็เห็นว่าการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนที่มีชาติวุฒิแม้กระทั่งพระกุมาร คือโอรสของพระมหากษัตริย์ที่เกิดในวันเดียว คนแก่คนเฒ่าก็ต้องยกมือไหว้นอบน้อม พระมหากษัตริย์ถึงแม้ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์อายุร้อยปี ก็ต้องยกมือไหว้คนที่มีคุณวุฒิคือสามเณรผู้บวชในวันเดียว เข้าใจไหม ผู้บวชในวันเดียวเพราะฉะนั้นภิกษุหรือสามเณรที่มีศีลมากกว่า ฆราวาสญาติโยมทุกคนจะต้องยกมือไหว้ ในฐานะที่เขามีคุณวุฒิมากกว่า ด้วยเขาประพฤติตามรอยบาทพระศาสดาคือพฤติตามด้วยศีลสมาธิปัญญาถึงแม้ว่าศีลสมาธิปัญญาจะยังไม่เกิดกับเขา แต่เขาเป็นหน่อเนื้อ ของพระพุทธองค์ เราก็ต้องยกมือไหว้ ไม่เสียหายครับไม่เสียคะแนนไม่เสียเกียรติยกมือ <laughs> ไหว้มีแต่ได้บุญครับ คือไม่ต้องทำอะไรครับยกมือไหว้ตลอดทั้งวันก็ได้ถ้าเขาไม่ว่าบ้าก็ยกมือเจอใครก็ยกมือไหว้ได้บุญครับได้บุญ บุญเรียกว่าอปัจจายนมัยบุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นข้อที่ 4นี่ว่าโดยสรุปนะครับหัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือเวยยาวัจจมัย หัวข้อที่ 5บุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือขวนขวายในกิจที่ชอบ เวยยาวัจจมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นการประพฤติกุศลปฏิบัติกุศลของเราทางกายก็ตามเรียกกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต คือเห็นใครเขากำลังลำบากอยู่เข้าไปช่วยเหลือ คนเขากำลังแบกอะไรอยู่ เข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปช่วยอุ้มช่วยจับช่วยยก อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเวยยาวัจจมัย มันขาดทุนไหมล่ะมันไม่ขาดทุนนะมันไม่เสียรังวัดไม่เสียคะแนน เห็นใครเขายกอะไรแล้วยกไม่ไหวเข้าไปช่วยยื่นมือเข้าไปช่วยไม่เป็นผู้นิ่งดูดาย คนนิ่งดูดายเขาเรียกคนใจดำ คนถูกอกุศลครอบงำคือถูกโลภะครอบงำโทสะครอบงำโมหะครอบงำ หรือความอิจฉาริษยาครอบงำแต่ถ้าคนมีเวยยาวัจจมัยเนี่ยช่วยครับช่วยทุกอย่าง ไม่มีคิดอะไรใดๆทั้งหมดไม่มีคิดนอกคิดในคิดแต่สบายสบายคิดแต่สบายใจอย่างเดียว ช่วยเหลือในกิจธุระ ยกเว้นกิจนั้นเป็นกิจที่ไม่ถูกต้อง จะเป็นภิกษุเนี่ยจะไปช่วยเขา แล่เนื้อวัวแล่เนื้อหมูก็ไม่ได้โอ้ไปช่วย ทำเวยยาวัจจมัยหน่อยวันนี้เห็นชาวบ้านเขากำลังล้มวัวอยู่ เข้าไปช่วยแล่อ้าวโยมมาอาตมาช่วยจับนู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับอันนี้ ไม่ได้ เห็นเขากำลังขโมยโอ้เอามาเดี๋ยวถอยรถให้ไม่ได้ คืออันนี้ไม่ใช่เวยยาวัจจมัย อันนี้ช่วยแบบผิดๆเพราะการช่วยนี่ต้องมุ่งที่กุศลธรรมกายวาจาใจและงานนั้นเป็นงานของกุศลธรรม งานนั้นเป็นงานที่เป็นมงคล ไม่ใช่เป็นงานอวมงคล คือไม่ใช่เป็นงานแห่งการทำบาปแต่เป็นงานแห่งการทำบุญ เพราะฉะนั้นชาวพุทธ ทั้งเท่าที่เราเคยเห็นมานะครับว่าใครมีงานคนนั้นก็มาช่วยกันยกเต็นท์ล้างจานนู่นนี่นั่นงานศพงานบวชงานอะไรต่างๆเอาตอนที่ทำงานนะครับตอนที่ทำกุศลยกเว้นตอนเต้นนะฮะ แล้วตอนเต้นนี่ไม่เป็นกุศลนะครับ อย่าไปเต้นหน้านาคเอาบุญหน่อยเว้ยอย่างเงี้ยไม่เป็นกุศลไม่เป็นเวยยาวัจจมัย ต้องเข้าใจนะครับว่างานกุศลคืองานกุศล ก็คือการทำข้าวครัว การมาช่วยยกเต็นท์ แต่เอากิจการงานนะแต่ถ้าเรื่องเขากำลังพูดสนุกสนานนี่ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ใช่ว่าทั้งงานเป็นบุญหมดเลยไม่ใช่ อาจเป็นบาปด้วยก็ได้ แต่เราต้องเลือกเอาสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เราช่วยเขา เพื่อให้เกิดความสำเร็จ ในหมู่บ้านนั้นๆช่วยเหลือช่วยแรง ช่วยแรงอันนี้คืองานกุศล การสร้างวัดวาอารามการสร้างกุฏิวิหารแล้วเข้าไปช่วยครับเป็นเวยยาวัจจมัย หรือ การเอาคนชาวบ้านบางคนก็ไม่มีอะไรไม่มีเวลาเอาทรัพย์ไปช่วย เอาทรัพย์ไปช่วยก็เป็นเวยยาวัจจมัย บุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือผลฝ่ายเช่นวัดนี้กำลังทอดอะไรนะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างนู้นสร้างนี่เอาเงินเอาทองไปช่วยท่าน วัดนู้นวัดนี้วัดนั้นก็ชื่อว่าเป็นเวยยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือผลฝ่ายในกิจที่ถูกต้อง ช่วยเหลือ นะครับหรือสาธารณะอย่างอื่นเช่นเขากำลังสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลอยู่ นะครับไม่มีเวลาถ้ามีเวลาก็ไปช่วย ก็เรียกชื่อว่าเวยยาวัจจมัย นะครับแต่ว่าระดับแห่งบุญก็แตกต่างกันนะครับสร้างวัดสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างศาลาที่พักคนเดินทางระดับบุญก็แตกต่างกัน อยู่ที่สถานที่ ถ้าในพุทธศาสนาก็บุญมาก ที่โรงเรียนก็ระดับหนึ่งที่โรงพยาบาลก็ระดับหนึ่งต่ำไปตามเกณฑ์ สูงไปตามเกณฑ์ การช่วยเหลือหรือบิณฑบาตอยู่หลวงพี่บิณฑบาตอยู่ไปเจอ กิ่งไม้ฝางทาง ลูกมะพร้าวหล่นฝางทางหรือขวดหรือตะปูเก็บออก จากทางออกข้างนอกไว้ริมทาง ก็ชื่อว่าเวยยาวัจจมัย บุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือขวนขวาย ถูบ้านถูศาลาวัดกวาดศาลาวัดเช็ดถูทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าเป็นเวยยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือขวนขวาย ง่ายจะตายนะบุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือขวนขวาย ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา ก็เป็นผู้มีจิตอาสาช่วยเหลือครูช่วยเหลือโรงเรียน ช่วยเหลือ เพื่อนแต่ไม่ใช่ช่วยลอกข้อสอบนะครับ ถ้าช่วยลอกข้อสอบไม่เป็นเวยยาวัจจมัย เข้าใจนะคือช่วยแต่ช่วยแนะนำเขาก็ได้ แล้วก็ช่วยแนะนำว่าเฮ้ย ดูข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้อ่านตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเวยยาวัจจมัย แต่เอ้าเอ้ยแกลอกค่าสิ อันนี้ไม่เป็นเวยยาวัจจมัย ก็ต้องเลือกดูว่าเวยยาวัจจมัยเป็นแบบไหน คือเวยยาวัจจมัยจิตต้องเป็นกุศลนะครับ ถ้าเมื่อไรเป็นจิตเป็นโลภะโทสะโมหะในกลุ่ม กกวนพวกอันธพาลต่างๆเนี่ย ช่วยกันลุมฆ่าลุมกระทืบเนี่ยไม่เป็นเวยยาวัจจมัย ช่วยกันลุมเผาลุมทำลาย ช่วยกันลุมตีไม่เป็นเวยยาวัจจมัยนี่เป็นอกุศลเป็นอันธพาล นะครับต้องเข้าใจต้องแยกแยะว่ากุศลคืองานใดเป็นงานสุจริตธรรมคือเป็นกุศลจิตทางกายวาจา ใจ ชื่อว่าเป็นเวยยาวัจจมัย ข้อ